สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L สี่ห้าศูนย์แปด ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด สี่สิบห้า แรงม้า เครื่องยนต์เป็นดีเซล สี่ สูบ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี ขับเคลื่อน สี่ ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี สอง เพลานะคะ กับสินค้าใหม่ของเรา พี่ช้างส้มคันงาม รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L สี่ห้าศูนย์แปด สายพันธุ์แกร่งจากแดนญี่ปุ่น รุ่นนี้ Made in Japan ผลิตจากญี่ปุ่นนะคะสำหรับ สี่สิบห้า แรงค่ะ สินค้าใหม่นะคะ ตัวนี้จดทะเบียนปี ห้าหก ค่ะ รถจดทะเบียนปี ห้าหก มาพร้อมชุดใบมีดดันดินหน้านะคะ ด้านหน้าติดตั้งชุดใบมีดดันดินหน้าจากตราช้างนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ และด้านหลังนะคะ เราติดตั้งเป็นผานไถใหม่จากนาซาไว้ให้นะคะ กับสินค้าใหม่ของเราค่ะ รถสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ พร้อมไถ พร้อมดัน แล้วก็จัดยางใหม่ใส่ให้ทั้งสี่เส้นนะคะ คันนี้นะคะเราจัดยางใหม่ใส่ให้ทั้งสี่เส้นเลยค่ะ เรียกว่าหล่อๆพร้อมใช้นะคะสำหรับตัวนี้นะ นี่ค่ะ รถสภาพสวยแล้วก็สมบูรณ์มากๆนะคะสำหรับ L สี่ห้าศูนย์แปด คันนี้ จดทะเบียนปี ห้าหก ค่ะ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน ตัวรถพร้อมใบมีดดันดินาและผานไถใหม่ ราคาเพียง สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่ารถสภาพสวยสมบูรณ์มากๆนะคะ สินค้าใหม่ของเราค่ะแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L สี่ห้าศูนย์แปด คันนี้นะคะ ตัวเครื่องยนต์สวยๆนะคะนี่ค่ะ ไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะ ไม่มีรั่วไม่มีซึม เช็คสภาพเรียบร้อย พร้อมใช้งานทุกระบบนะคะสำหรับคันนี้นะ ด้านหน้าค่ะ ติดตั้งนะคะ ชุดใบมีดดันดิน่านะคะข้างหน้าค่ะ มีชุดใบมีดดันดินหน้าจากตราช้างนะคะ เอฟ ดี หนึ่งแปดสาม เอฟ ไว้ให้นะคะ ตัวนี้หนูใส่ชุดท่อปลายไทเทให้ด้วยค่ะ หล่อลั่นพร้อมลุยแน่นอนนะคะ ท่านใดที่มองหากันอยู่สำหรับ สี่สิบห้า แรง Made in Japan มาอีกหนึ่งคันนะคะ ดูชั่วโมงทำงานค่ะ ตัวนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ รถสวยทำงานน้อยค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ชั่วโมงระบบเกียร์นะคะ เกียร์หลักค่ะ แปดเกียร์เดินหน้า สี่เกียร์ถอยหลังนะคะ นี่ค่ะ ตำแหน่งเกียร์นะคะ บริเวณห้องโดยสารนะคะ ตรงนี้สภาพสวยๆเลยค่ะ ตัวเบาะนั่งก็นุ่มๆนะคะ รถเช็คให้เรียบร้อยพร้อมใช้ หลังคา ตัวหลังคางามๆค่ะ เดี๋ยวดูด้านท้ายกันนิดนึงนะคะ ช่วงท้ายสวยๆ พี ที โอ พร้อมใช้ค่ะเกาะตัวโรตารี่เกาะสูบน้ำพ่นยาได้เลยนะคะ รถเช็คให้เรียบร้อยพร้อมใช้นะคะ ไฮดรอลิกสมบูรณ์ดีนะคะ ยกทิ้งไว้ได้ไม่มีกระตุกไม่มีร่วงค่ะ นี่ค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่สำหรับ สี่สิบห้า แรงนะคะ เรามีเข้าอีกหนึ่งคันค่ะ แทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L สี่ห้าศูนย์แปด คันนี้ จดทะเบียนมกราปี ห้าหก นะคะ คันนี้ปี ห้าหก รถสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ยางใหม่สี่เส้นในราคาเพียง สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ถูกใจเรื่องราคาเราคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลยนะ ร้านอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี สี่ร้อย กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ